เลยต้องบรรทุก
ครับตรงนี้เป็นเจดีย์
ไอ้เจ้า หน้าตาแปลกๆขึ้นมาเนี่ย
พระบวรนะ เจดีย์วัดบวรนิเวศวิหารนะครับ
เขาเรียกอับเฉาฮะ
ด้านในนะครับก็จะมีพระเจดีย์กะไหล่ทองนะครับ
นี่คือบรรทุกเพื่อ
จะประดิษฐาน
ถ่วงเรือลงมา
คือบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ด้านในนะ
เพราะเราถ้าบรรทุกเบามากเวลา
แล้วก็
ขึ้นตอนนี้เรือจะโคลง
มีพระไพรีพินาศเจดีย์นะครับ
เรือจะลอยตัวสูง
คือเวลาขึ้นไปต้องถอดรองเท้านะครับ
โดยมองสภาพโดยรวมนี่คือทั้งหมด
ค่อนข้างร้อนนะ
ของเรือนะฮะนี่หัวเรือนี่เก๋งกลางเรือนั้นท้ายเรือ
ก็ต้องรีบวิ่ง
อันนี้มาบูรณะตอนปี 2508 ของรัชกาลที่5 ที่เราได้มาก็คือ
ตรงนี้เป็นซุ้มพระไพรีพินาศนะครับบนเจดีย์ วัดบวรนะฮะ เวลาขึ้นมาถอดรองเท้านะครับแล้วถ้าเกิดมากลางวันเนี่ยต้องรีบวิ่งนะถ้าเกิดใครไม่ใส่รองเท้าเข้ามาเนี่ยร้อนมาก ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นพระไพรีพินาศนะครับ ก็บรรยากาศร้อนนะ เวลาผมวิ่งขึ้นมาบนพระเจดีย์แล้วเนี่ยโอ้โหต้องรีบๆเลยครับ เนี่ยระยะทางอีกไกลนะเนี่ยผมต้องรีบวิ่งไปนะเนี่ย ร้อนจริงๆครับร้อนเท้ามาก แต่ก็ต้องทนครับไหนๆก็มาแล้วเพราะว่าโอกาสที่ผมจะมาที่กรุงเทพนี่ยากนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะ กั้นใจวิ่งไปก่อนนะ